เนาะ
ใช่ อันนี้ลูกค้าลูกค้าเคยไปทำมาแล้ว อันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วเป็นอลูมิเนียม
หม้อน้ำพวกนี้แพงไหม
ใบหนึ่งก็อยู่ประมาณหกพันกว่าบาทห้าหกพันบาท
ก็จริงๆมันเป็นรถที่ดีมากทนมากแข็งมากเลยนะ
ก็ราคาทั่วๆไปกับรถญี่ปุ่นเลย
เออ
เหมือนกันเลย
จริงๆ Volvo น่าใช้เนาะทั้งเบนซินและดีเซลนะพี่ผมว่ามันเจ๋งอีกอย่างคือ
ใช่
ราคามือสองมันถูกอ่ะ
ใช่ฮะ
มันทำให้รถน่าเล่นมาก
ใช่ฮะ
นะครับ
คือวิ่งในเมืองมันกินน้ำมัน แต่วิ่งทางไกลอะประหยัด แล้วก็วิ่งดีเกาะถนน
ใช่
คือ Volvo เลย
ใช่โดยว่าเนี่ยดีเซลอะโคตรดีเลยนะพี่เนาะ
นั่งสบาย โอ้โห ตัวนี้ยิ่งวิ่งดี วิ่งไกลๆนะ
สบายมากคือแล้วแล้วแล้วจริงๆเครื่องมันแรงมากเลยนะ
แรงฮะ
เทอร์โบนี่แบบรู้เลยว่าเทอร์โบมา
เวลามันขึ้นก็ขึ้นปื๊ดค่อยๆแบบขึ้นเลย
พอประมาณสักร้อยหรือร้อยยี่อ่ะโหเกียร์สามเกียร์สี่แม่งดึงดึงเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ดึงมากๆเลยจริงๆบอล
เสียงเครื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้ดังแบบ บางคนก็บอกเครื่องดังเครื่องดังจริงๆแล้วมันก็ดังทุกยี่ห้อแหละ <laughs> ดีเซลอะนะดังเหมือนกันหมด
แต่ว่า Volvo ไม่ไม่จุกจิก
อ่า